นี่หรอก
เดินนี่เนี่ย
มันก็โดนสามดิ
สามตรงไหนอ่ะ
ต่อยกันดีกว่า
เออ
นี่หมากเดิมมัน
ก็มาเดิมนี่แหละมันก็
ไปเหมือนเดิม
แก้ไงก็บอกว่าแก้
กินเหมือนเดิมเนี่ยแต่กินตรงนี้กินไปเรื่อย กิน
คุณต้องมาทางนี้ดิ
หนี หนี หนี
ไม่กินไม่กิน
ไม่กินไม่
กินทางนี้กินทางนี้
ไม่กิน
อ้าวไม่กินอ่ะ
มาล็อกไว้ กินทางนี้
เออกินทางนี้
ตอนนี้
ไอ้หวังว่าเขาหนี
เอานี้ก่อน กันเหลี่ยมโยนเขาอย่างเดียวแล้ว
กินสามกินสาม
ไม่ได้
เขาจับนี่ไง เออ
เออใช่
เออ เออ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เออนี่เออจับนี่ไงเขาติดกิน
ไม่เห็นเหลี่ยมนี้แล้วนี่
เออ วนไป
เฮ้ย
คราวนี้ไม่ต้องหนีนะ